สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป๊าป๊า
สวัสดีครับ
<laughs> ชมอะไร ชมพริก
พริก
ติดดอกดีนะ
ดูแมลง
มีแมลงส่วนมากพวกแมลงเต่าทอง
เอ่อ อืม
พริกงามมะ งาม
ยังไม่ออกลูกเลย
เด็ดออกไปแล้ว ดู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 นี่มันแตงอะไร แตงไทยเปล่าเขียวงามใช่ไหม พืชผักเขียวสด พืชผักเขียวสดงดงาม กระเจี๊ยบมียังเก็บกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอ่ะเห็นป่ะที่ป้าเมื่อกี้ ไม่มีเหรอ มีไหม เนี่ยอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆเนี่ยเยอะเลยเนี่ยอ่อนๆเห็นไหมนู่น นู่นอ่อนๆตาดีๆมีอีกนู่น นี่กระเจี๊ยบ นะอ่อน
ไหนวะ
นั่นนะที่ป้าหยิบอ่ะอ่อน นี่กรอบเชียว นะ เก็บผักกินผักปลอดสาร นาทีเนี่ย ร่างกายต้องสะอาดไว้ก่อนเลย เวลากินอะไรต้องอย่าให้มีสารพิษเจือปน
ทำวัดหมดไปหลายล้านเลย
ไหนดูสิ ไหนดู นี่ อุ้ย เนี่ยป้าป้าเก็บผักกินแบบ ปลอดสารเอออ้วนทำไรอะอ้วน
ตกลงซีดี
อ้วนทำไรนะอ้วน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  นี่ มะข้าวทำอะไรไม่รู้ดูดิ <laughs> เอามาลูกมา เดินเดินเดิน อืมเก็บนู่นเก็บนี่กิน เดินดีๆนะป้านะ เอาเครื่องนี้ถ่ายเครื่องนี้มันสั่น เดินดีๆนะป้านะไม่อยากให้ป้าเดินบริเวณนี้เลยนะเพราะว่ามัน ลื่นน่ะ ตามป้าไปดู ตามมามองหลังบ้าน ตัวอะไรเหรอ
ไม่รู้
กิ้งก่าเลย
เหรอ
ส่วนมากกิ้งก่า
กิ้ง กิ้งก่าหรือจิ้งเหลน
จิ้งเหลนกิ้งก่านี่แหละ อันนี้เพิ่งทำสาวพริกไปเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยพริกทำพริกทำสาวพริกไป หลังบ้านก็เขียวดีไหม เขียวไปหมดแล้วเนี่ย
นี่พริกเขียว
เขียวไปหมดเลยหลังบ้าน
ไอ้พริกเม็ดใหญ่ๆไม่มีละ
ก็กำลังบำรุงให้มันโต ดูหลังบ้านนะเขียวไปหมดเลยจริงๆน้ำหมักเราเยอะ เนี่ยป๊าป๊าชอบมาเก็บพริก ตรงนี้เก็บจนจะไม่มีแล้วเหลือแต่พริกเขียวๆนั่นนะ อืม พริกเขียวๆน้ำหมักเราเยอะเนี่ยน้ำหมักเปลือกกล้วยน้ำหมัก เอ่อปุ๋ยคอกเออเดี๋ยวต้องซื้อปุ๋ยคอกอีกเนี่ย ปุ๋ยคอกเนี่ยต้องยังไงก็ต้องเอามาใช้ผสมดินด้วย นี่ดูสิ นี่ เขียวสดดีไหม น้ำมงน้ำหมักเราเต็มไปหมด เวลาราดไปก็จะเขียวดูเตยเตยเตยเอาเตยไปผสม เนี่ยมีเตยมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีขิงข่ากระชายเดี๋ยว นี่ตะไคร้เดี๋ยวต้องเอาไปขยายต่อกันเนี่ย เนี่ยพริกเยอะเห็นป่ะ พริกเยอะ นะ ดูคะน้าเม็กซิโกจะได้เวลาตัดยอดไปผัดกินอีกแล้ว อืม ป้าป้าเราพาทัวร์ ผักสวนครัว ชมจันเด็ดไปแล้ว ถั่วถั่วฝักยาว นี่ชมจันทร์อาป้ากิน เนี่ย กินเลยป้าชมจันทร์ กินแล้วระบบขับถ่ายดีนะ อ่าแต่กินดอกเดียวไม่ไม่ไม่นั่นหรอกต้องกินหลายๆดอก อุ้ยดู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 มันติดดอก โอ้โหเป็นไงล่ะ
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดติดดอกบานเลย เพียบเลยนี่ อยากให้ทุกคนปลูกนะปลูกไว้เผื่อว่ามะนาวมะเนาวไม่ไม่ออกดอก ไม่ออกผลเราก็มีส้มจี๊ดเนี่ยแทนได้นะ รกเลยหลังบ้านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะ พอดีเห็นป้าป้ามา หาของกิน หาผักกินเลยเก็บถ่ายไว้ซะหน่อย ป้าเดินดีๆ อู้ มะนาวแป้นดอกพิเศษเอ้ยแป้นแป้นพิจิตร เออแป้นพิจิตรแป้นพิจิตรเดี๋ยวรอก่อน รอเก็บก่อน ไปละป้าป้า bye bye หน่อย bye bye หน่อย <laughs> bye bye หน่อยแค่นี้นะ